เสร็จเรียบร้อยค่ะ หัวไชโป๊ผัดไข่นะคะ อันนี้ทำ ทานแบบง่ายๆนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ค่ะเราก็เอาไข่ใส่นะคะ แล้วก็ให้ไข่สุก เดี๋ยวเราค่อยคนนะคะ ไข่ข้างล่างสุกแล้วนะคะ เราก็คนนะคะ คนให้มันจะได้เป็นสีสัน คราวนี้เราใส่กระเทียมนะคะ ผัด กระเทียมหอมแล้วเราก็เอาหัวไชโป๊ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ ไชโป๊นี้เป็นไช